เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่องGOLFMINITVอยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาแล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่องGOLFMINITVนะครับวันนี้มา แจ้งข่าวร้ายนิดนึงนะครับผมเพิ่งลงคลิปได้ประมาณ 6 วันมั้งใช่ไหม7 วันนะครับผมก็มีข่าวร้ายประกาศออกมานะครับ จากทีมงาน EV Loader หรือว่าโปรแกรมช่วยเล่นเกม8 Ball Pool นั่นเองนะครับผมได้ทำการหยุดพัฒนาต่อแล้ว แล้วก็ ปิดลงไปแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาไปดูแล้วกันว่าผลตอบรับเป็นยังไงนะ ผมบอกเลยว่ามีคนใช้โปรแกรมนี้เยอะมากๆเลย ไม่ใช่แค่เรานะครับ ฝรั่งก็เป็นเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ต้องแสดงความเสียใจกับคนที่มาเล่นไม่ทันด้วยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมในข่าวของDiscord ของ Easy Victory นะครับ ตรงนี้ก็มีคนเป็นแสนคนเลยนะ ตรงนี้นะครับผม ดูมีภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแปลหลักๆให้แล้วกันนะครับผม นี่ฮะก็มันน่าจะหยุดทำงานไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับผม คือผมลงคลิปได้วันหนึ่งวันต่อมามันก็ หยุดทำงานไปเลยนะครับ ก็คือมัน error ไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูคอมเมนต์นี้หน่อย นะครับผม อันนี้คือดราม่าหนักเลยนะครับผม ที่เขาเขียนมายาวมากเลย อันนี้คือผมแปลไว้นะครับ นั่นคือไม่ใช่วิธีการทำงานจริง ๆ นะ เมื่อคุณมีลูกค้าที่จ่ายเงินมากมายให้คุณขนาดนี้ คุณไม่สามารถทำอะไร ก็ได้ที่คุณต้องการนะครับ หากมันเป็นผลิตภัณฑ์ฟรี ฉันเข้าใจมุมมองของคุณนะครับผมเมื่อฉันจ่ายเงินสำหรับบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องพูดถึงรายสัปดาห์หรือรายเดือน ฉันคาดหวังว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับ จะทำงาน ได้ หรือเมื่อมีปัญหาฉันคาดหวังว่าปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับผมนะนั่นเป็นเพียงปัญหานะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็คือฝรั่งนะครับส่วนมาก ก็คือจะจ่ายเงินเป็นรายสัปดาห์ไม่ก็รายเดือนที่ว่าเขามีโปรแกรมอัตโนมัติที่แบบให้เล่นให้ฟรีอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าของเราจะใช้ฟรีไง ช่องเราคือเน้นฟรีนะครับผมนะแต่ว่าของฝรั่งเขาจะจ่ายเงินเพื่อทำการ ซื้อนะครับเขาก็เลยมีดราม่ากันนะครับผมประมาณนี้นะโอเค แล้วก็อันต่อไปเลย ฉันซื้อรหัส แล้วยอดเงินถูก ถอนออกนะครับผมมีความแสดงการผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหมือนเราเลยนะครับก็มีหลายคนในเพจของผมทักเข้ามาเป็นร้อยกว่าคนเลยนะครับทำไมสนุกทักไม่ได้คือผมก็ขอทำคลิปบอกแล้วกันนะว่า ผู้พัฒนานะครับไม่ทำต่อแล้วนะครับก็คือ EV Loader นะครับจะหยุดตั้งแต่วันนี้นะครับผมตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแหละนะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งมาทำคลิปวันนี้คือทักมาเยอะเกินไปนะครับผมก็ ทักก็ไอ้นี่ บอกเลยแล้วกันนะทำคลิปบอกอันนี้นะครับผมนี่คือแอดมินนะครับผม นี่คือแอดมินเดี๋ยวดูก่อนนะครับ คุณจะได้รับการชดเชยสำหรับวันที่คุณเสียไปไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับก็คือเขาจะจ่ายแบบว่าที่ซื้อโปรไปเขาจะจ่ายมานะครับผม ลองไปดูมุมมองคนอื่นบ้างนะครับว่าเป็นยังไงโอ้ฉันไม่กังวลหรอกเพื่อนฉันกังวลเขาไม่ได้ใช้ Discord มาหาฉันเลยนะครับ คือไม่ได้แจ้งข่าวคราว EV Loader ฉันค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าค่าสมาชิกของเขาใกล้จะหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับก็ดราม่ากันเรื่องแบบว่าจ่ายตังค์แล้วแต่ว่าทำไม่ได้นั่นเองนะครับเขาก็อาจจะคืนเงินให้นะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็คือเขาหยุดทำไปแล้วนะก็ต้องคนที่มาไม่ทันก็ต้องเศร้าเลยนะครับ อันนี้แปลไปแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดู ก็มีแค่นี้นะครับผม จริงๆแล้วเขาน่าจะดราม่ากันที่ เมื่อก่อนนะผมเคยแคปมาอยู่ครับ เดี๋ยวลองแปลอันนี้ดูครับ ผู้ดูแลระบบทีม Easy Victory มี สมัครไว้ 20 วันแล้วมันก็หยุดทำงานแถมยังเข้าไม่ได้อีกต่างหากนี่เห็นไหมเราก็เป็นนะครับฝรั่งก็เป็นนะไม่ต้องกังวลนะว่าเราจะเป็นแค่คนเดียวก็คือเป็นกันทั้งหมดนะครับผมคนที่ใช้ Easy Victory ก็คือเป็นหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมาแจ้งแล้วนะครับผมคือเขาได้ประกาศหยุดทำไปแล้วนะครับผมก็คืออัปเดตล่าสุดก็คือที่ผมแจกไปนั่นแหละนะครับผมบางคนเล่นได้วันเดียวนะครับผมแล้วก็หยุดไปเลยนะครับก็คือ นี่ไงอันนี้น่าจะเป็นโพสต์ของ ทีมงานเขาหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้นานแล้วนะครับเขาเพิ่งประกาศว่าเขา หยุดนะครับได้ทำการหยุด อัปเดตแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับข่าวนะครับผมถ้าใครอยากเข้า Discord ของ Easy Victory เพื่อติดตามข่าวต่างๆนานาหรือว่าเขาอาจจะกลับมาทำเวอร์ชันใหม่ก็ได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้เขาได้ประกาศหยุดพัฒนาต่อแล้วนะครับผมก็เศร้าใจกันเลยทีเดียวนะครับทำเกมนี้มาเป็นปีแล้วนะครับผมก็คือ นั่นแหละนะครับหลายคนก็ติดตามผมมาจาก8 Ball Pool นี่แหละนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครอยากให้ ทำเกมอะไรหรือว่าทำยังไงก็สามารถบอก พิมพ์บอกคอมเมนต์กันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับปรีวู้ฮู้ เศร้าเลยครับ
ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้รู้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.